เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับอาจารย์จิรวัฒน์ เดชาเสถียร ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าการตลาดและการลงทุนในย่าน ซี อาร์ เอ็ม บี นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของตลาดสินค้าเมียนมา แต่อยู่ในประเทศไทยนี่เองนะครับ ว่าน่าสนใจแค่ไหนครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระ สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องสินค้าเมียนมาในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งมีหลากหลายมุมครับที่น่าสนุกและก็น่าติดตามครับ
เป็นตลาดใหญ่แน่นอนในเมืองไทยนะฮะ แต่ว่ามีมุมไหนบ้างฮะที่น่าสนใจ
ก็อย่างผมอยากยกตัวอย่างครับว่า ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยคาดคิดนะว่าเราจะมานั่งทานผัดกะเพรา
อ่า
ริมทางโดยฝีมือคนเมียนมาหรือคนกัมพูชาคนลาวนะครับตามตามฟู้ดคอร์ทต่างๆนะครับ
อ่า อ่า ครับ ครับ
แต่วันนี้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าคนที่เป็นเพื่อนบ้านเราเหล่านี้มาใช้แรงงานในบ้านเราเนี่ยมีจำนวนมหาศาลเลย แล้วก็มาเรียนรู้สิ่งต่างๆในบ้านเราเพื่อกลับไปใช้ในบ้านเขาในอนาคตนะครับตรงนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยครับคุณจิระ
อืม ครับ ครับ ซึ่งไม่ได้มีความหมายแค่จำนวนมหาศาลของแรงงานเท่านั้น แต่หมายถึงความต้องการสินค้าต้องการบริโภคอุปโภคของเขาด้วย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คุณจิระลองทายดูครับ คนเมียนมาอยู่ในเมืองไทยประมาณเท่าไหร่
ตัวเลขไม่เป็นทางการน่าจะสอง น่าจะสักสามล้านมั้งผมว่า
ใช่ ประมาณ สาม ล้านนะครับ ประมาณ สาม ล้านเนี่ยคุณจิระดูประชากรเรานะ หกสิบหก ล้าน
ครับครับ
บวก สาม ล้านคนเมียนมา บวกคนลาว บวกคนกัมพูชาเนี่ยอีก สอง ล้านนะ โดยประมาณ
ฮะรวมห้าหกล้านได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณ
สิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยถ้าเราเอาตัวเลขของนักท่องเที่ยวมาหารเฉลี่ย
อืม
สิบสอง เนี่ย ก็อีกเดือนละ สอง ล้านกว่าคน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อจริงๆเนี่ยมีถึง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ล้านเลยนะครับ
ครับครับ
ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ
ครับ
คือมากกว่า หกสิบหก ล้านเนี่ยไป ไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ที่เป็น ที่เป็น แรงงานแฝงนะครับ
ครับ
ย้อนกลับมาครับ ที่แรงงานเมียนมามาอยู่ในบ้านเราประมาณสัก สาม ล้านคนเนี่ย จริงๆแล้วอยู่แบบกระจัดกระจายนะครับคุณจิระ
อืม
หลักๆเนี่ย เท่าที่เราดูเนาะ มหาชัย
อืม
ระนอง แม่สอด หรือแม้กระทั่งทางภาคเหนือนะครับทางแม่สาย
สมุทร อืม
หรือที่ภูเก็ตก็เยอะ ที่พัทยาก็เยอะ
อ่า
จะเห็นได้ว่าลักษณะของการกระจายตัวเนี่ย กระจายไปในหลากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะตั้งแต่โซนสมุทรสาครลงไปถึงภาคใต้นะครับ
ครับ อ่า
ก็จะมีคนเมียนมามาใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับ อันนี้ สามล้านคนเนี่ย ถ้าเราเทียบกับ หกสิบหก ล้านคนเนี่ย จะเห็นได้ว่าเนี่ย
อ่า
ตรงเนี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรบ้านเราเลยนะครับ
ครับเยอะ
ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ สิ่งที่ผม อยากที่จะนำเสนอให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยได้พิจารณานะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามองเรามองว่าเราจะเอาของเนี่ยจากบ้านเราไปขายเขาได้ยังไง
อืม
เรามองสิ่งนี้มาตลอดซึ่งไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับ
ใช่
แต่ว่าเราลืมคิดอยู่มุมหนึ่งว่าเออคนบ้านเขามาอยู่ที่บ้านเราเนี่ย ในปริมาณที่ไม่น้อยเลย
อืม
เราจะทำอะไรให้เขากินให้เขาใช้ โดยได้สเกลตรงนี้ ได้บ้าง
อืม
นะครับ อันนี้อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแรงงานแฝงที่อยู่ในนี้เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยเนี่ย เขากินอยู่ สองรูปแบบ หนึ่งเนี่ยคือใช้วัตถุดิบของในเมืองไทยเราเองนะครับ
ครับ อา
กับอย่างที่สองเนี่ยมีการนำเข้าสินค้าเมียนมา
อืม
เข้ามาสู่เมืองไทยนะครับ แล้วก็เป็นตลาดสินค้าเมียนมาเลย ซึ่งเราเห็นภาพนี้เยอะที่ไหนครับ ที่สมุทรสาครแม่กลองนะครับ เราเห็นที่ระนองนะครับ เราเห็นตลาดพระโขนงนะในกรุงเทพนี้นะครับ เราเห็นที่ตลาดบางกะปิ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มมีการกระจายตัวเป็นลักษณะของเมียนมา
อืม
category
ครับ
หรือคลัสเตอร์ของสินค้าเมียนมาอยู่ในชุมชนย่อยๆ ซึ่งมีแรงงานเมียนมาทำงานอยู่ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ หลายปีแล้วด้วยนะครับ คนที่ทำเรื่องของ สื่ออย่างพวก YouTube นะครับ หรือ TikTok ก็ตามเนี่ย หลายๆคนก็พาไปเที่ยวตลาดสินค้าเมียนมานะครับ เราเห็นว่าสภาพลักษณะนี้เกิดขึ้น
อืม ครับ
แต่ในความเป็นจริงครับ ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ เราจะต้องให้ความสำคัญและพิจารณา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สินค้าพื้นฐานอย่างเช่น มาม่าบ้านเราครับ คุณจิระ
ครับ
เราทราบว่ามาม่าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ ชนชั้นแรงงานนะครับ หรือคนที่ใช้แรงงานโดยเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานที่บ้านเรานะครับ
ครับ ครับ
แต่ครับแต่ สิ่งที่บริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้านเรายังไม่มีนะครับ แต่เป็นสิ่งที่แรงงานเมียนมาต้องการมาก นั่นคือ ตัวของอาหารพื้นฐานอาหารท้องถิ่นก็คือโมเฮงงา
อืม
โมเฮงงาเนี่ยเป็นเมนูคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ แต่เป็นขนมจีนคล้ายๆขนมจีน
ครับ อา
คล้ายๆขนมจีนน้ำยาบ้านเรา
ครับ
แต่โมเฮงงาเนี่ยมีการผลิตในลักษณะของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ใส่ซองขายนะครับในเมียนมา เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่สินค้าตัวนี้ ยังไม่ได้เข้าสู่เมืองไทย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของสินค้าในลักษณะเป็นสินค้าพื้นฐานในลักษณะนี้เนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะในเรื่องของการนำมาทำตลาด กับ คนที่เป็นแรงงานแฝงที่มาอยู่ในเมืองไทยตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง น่าจะเป็นอะไรที่เขาคุ้นเคย ซื้อกินได้ง่ายกว่าการซื้อ บะหมี่สำเร็จรูปเมืองไทยด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ ตรงนี้ เลยอยากนำเสนอครับว่าโอกาสในลักษณะนี้ครับ คือเรามองในมุมกลับกันเนี่ย เราสามารถสร้างโอกาสเพื่อไปตอบโจทย์นะครับ ไปตอบโจทย์ กำลังซื้อของผู้บริโภคที่เป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในเมืองไทย ตรงนี้ได้ด้วย
ครับ
นะครับ
โอกาสที่มีแบบนี้ควรจะเป็นแบบไหนฮะหมายว่าเอาสินค้าจากเมียนมาเข้ามาเลยหรือว่าเป็นสินค้าที่มีลักษณะเป็น สินค้าเมียนมาตามความต้องการเขาดีฮะ
มันอยู่ที่ว่าเราสามารถผลิตได้ใกล้เคียงกับสินค้าเมียนมาที่อยู่ประเทศเขาหรือเปล่า
ครับ
นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันจะสัมพันธ์กับเรื่องของ Taste Profile หรือตัวรสชาตินะครับที่เขาคุ้นเคยที่ว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดคือนำเข้ามานะครับ
อืม
แต่การนำเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมาดูในเรื่องของ อย.นะครับ ต้องนำสินค้าที่เขานำเข้ามาเนี่ยมาทำให้ถูกในเรื่องของอาหารและยา เรื่องการจด เอฟ ดี เอ นะครับ มีการตรวจสอบทำแลบให้สมบูรณ์ตรงนั้น แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันมีสเกลที่ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เราต้องเริ่มคิดแล้วว่ามันสามารถที่จะผลิตในเมืองไทยได้หรือไม่
อืม
นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างว่า กลุ่มอุตสาหกรรมเส้นหมี่เนี่ยที่เราผลิตให้กับ ประเทศที่เป็นกลุ่มมุสลิมอย่างที่มาเลเซียนะครับ
ครับ
เรามีการส่งเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ไปขายในมาเลเซีย เพื่อตอบโจทย์มุสลิมได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องสามารถทำได้ในเมืองไทยเช่นกัน มันควรทำได้ตรงนี้
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยฝาก โจทย์ตรงนี้ให้เป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี ในการแท็บตรงนี้ให้ได้ครับ
ครับ นอกจาก พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมีอะไรที่น่าสนใจครับในกลุ่มนี้
มีครับ เราต้องเริ่มจากจุดพื้นฐานคือ consumer behavior ที่อยู่ในเมียนมานะครับ
ครับ
คนเมียนมาเนี่ยเขาชอบกินชา นะครับ กลุ่มชาเนี่ยที่เป็น three in one ทั้งหลายอะครับ ถ้าเราทำออกมาได้แล้วถูกปากคนเมียนมา ผมว่าอันนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ เราไปเดินในตลาด ตลาดสดทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นมีการนำเข้า ชาโรยัลนะครับ ยี่ห้อโรยัล
อืม
ของเมียนมาเนี่ยเข้ามาขายซองสีเขียวๆนั่นนะครับ เวลาเราไปเที่ยวเราก็ซื้อกลับมาเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะมันอร่อย กลิ่นมันหอม
อืม
แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคือถ้า เอส เอ็ม อี ของไทยเนี่ยสามารถที่จะนำมาถอดสูตร หรือเอามาพัฒนานะครับ ให้มันมีสูตรที่มีความใกล้เคียงกัน แล้วผลิตในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งโอกาสครับ
อืม นอกจากชา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว มีอะไรอีกครับที่น่าสนใจ
มีตัวหนึ่งที่คนไทยทำแล้วนะครับ ก็คือกลุ่ม cosmetic ตัวทานาคา
อ๋อ ทำเองเลยในในในเมืองไทยเหรอครับ
เมืองไทยครับ แล้วตอนนี้ส่งกลับไปขายในเมียนมาด้วยธนาคาร
อ๋อ สุดยอด
ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ เอส เอ็ม อี ไทยเราก็เริ่มที่จะขยับตรงนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วผมคิดว่าตรงนี้ เอ่อ มันขึ้นอยู่กับว่าใครมองเห็นโอกาสและทำได้เร็วกว่ากัน
ครับ ถ้ามองในทางกลับกันนี่ก็เหมือนกับเป็นการทดสอบตลาดเมียนมานะครับถ้าเราจะทำสินค้าไปขายส่งออกไปเมียนมาเนี่ยก็ทดสอบกับตลาดแรงงานในประเทศบ้านเราก่อนก็จะเรียกว่าไม่ต้องไปเสียเวลาทดสอบในประเทศเมียนมาเลยด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ ใช่ครับ แล้วบางคนคุณจิระทราบไหมครับว่าพอเขาเข้ามาทำงานในเมืองไทยเนี่ยเขา taste เขาชิมนู่นนี่นั่นเนี่ยกลายเป็นว่า taste profile เขาคุ้นเคยสินค้าไทยแล้วเวลาเขากลับไปที่บ้านเขาเนี่ยเขาเอาสิ่งเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับคนที่บ้านเขาต่อด้วยนะผมยกตัวอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งมาทำงานในเมืองไทยเนี่ยเป็นแม่บ้าน
ครับ ครับ
นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเธอก็ไปซื้อไอ้ขนมโตเกียวทานทุกวันหน้าโรงเรียน
อืม
ก็ปรากฏว่าจนกระทั่งสนิทกับแม่ค้าขายโตเกียว
อืม
ก็ไปครูพักลักจำครับทำขนมโตเกียว อยู่มาวันนึงเธอย้ายกลับไปอยู่ที่ มอละแมงที่มอลำไยที่เมียนมาปรากฏว่าเธอไปเปิดรถขายทำขนมโตเกียวขายซึ่งมันไม่เคยมีขายอยู่ในเมียนมา
อืม
ขายดิบขายดีจนได้ออกหนังขึ้นหนังสือพิมพ์เลยครับตอนนั้น
โอ้โฮ <chuckles>
เห็นไหมครับอันนี้อันนี้คือตัวอย่างของการถ่ายทอดในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับจากตรงนี้
ครับ ครับ
จากเมืองไทยไปสู่เมียนมา
ครับ
รวยได้โดยไม่รู้ตัวครับ
ครับแบบนี้เราเห็นบ่อยคือคนเมียนมาที่อยู่เมืองไทยก็ซึมซับวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่ต่างๆนะฮะของเมืองไทยไปเรียกว่า เราเราเราแทบจะกลืนกลืนทางวัฒนธรรมเขาไปเลยแต่ว่าในทางกลับกันเราก็ต้องดู ดูวัฒนธรรมดู ดูพฤติกรรมผู้บริโภคเขาด้วยใช่ไหมครับจะได้
ใช่ครับ
ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ใช่ครับวันนี้ผมว่าเอาง่ายๆเลยนะเราไปที่แม่กลองนะครับไปที่
ครับ
ท่าฉลอมแถบนี้นะครับ
ครับ
เราเห็นเป็นหมู่บ้านเลยครับมีแต่คนเมียนมาทั้งนั้น นะครับเรื่องศาสนาเนี่ยศาสนาพุทธเหมือนเราแหละเคร่งกว่าเราด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ในขณะที่พฤติกรรมเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้เขาว่าเขากินเขาอยู่เขาใช้ยังไง
ครับ ครับ
Taste Profile คืออะไร
ครับ
ชอบรสแบบไหนอย่างเงี้ยคือ เอส เอ็ม อี สามารถที่จะทำ Mini Research ง่ายๆตรงนี้ขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องไปหา Research ที่ที่ถึงเมียนมาเลยตรงนั้น
ครับ
ครับ
จับจุดหลักๆเนี่ยมีอะไรที่เหมือนและแตกต่างจากเราครับผมเห็นเขา อันหนึ่งนะทานพริกเหมือนกันแต่อาจจะทานเผ็ดกว่าเราอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับตัวอย่างที่ เป็นพฤติกรรมของเขา
เรื่องเผ็ดเรื่องเผ็ดกว่าเนี่ยคงคงจะตอบยากว่าใครเผ็ดกว่าใครนะครับแต่ว่าไอ้ความคุ้นชินของเขาเนี่ยเขาทานพริกเยอะ
อืม
แล้วเขาใช้พริกที่เป็นในลักษณะพริกแห้ง
อืม
นะครับบ้านเราเนี่ยเรียกพริกกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะเวลาเราไปใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเผ็ดๆเนี่ยแต่ของเขาเนี่ยพริกแห้งที่ว่าเนี่ยเขา
อืม อา
ใช้อ่าท็อปปิ้งบนข้าวนะครับข้าวสุกข้าวข้าวสวยของเราเนี่ยเขาก็โรยบนข้าวแหละครับบรรดาน้ำพริกเนี่ยขายได้เยอะแยะเลยนะครับ
อืม อืม
เอ่อพร้อมกับไอ้ตัวของ เอ็ม เอส จี ผสมไปด้วย
อืม
นะครับแล้วก็คลุกทานนั่นคือพฤติกรรมคือ
เอ็มเอสคืออะไรครับ
คือผงชูรสฮะผงชูรส
อ๋อ
ครับ ผงชูรสเนี่ยคือถือเป็นไอ้ตัวของสินค้าพื้นฐานที่เขา อ่า ทานนะครับ ร่วมกับพริก
อืม
บางคนเนี่ยก็ใช้มันฝรั่งทอดเนี่ยแหละครับ มาขย้ำ ๆ ให้มันแตกละเอียด ๆแล้วก็โรยบนข้าว
อืม ครับ
ทานกับพริกแล้วก็ผงชูรส
ครับ
นะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นพฤติกรรมพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปที่เมียนมาไปที่ย่างกุ้ง เราเดินเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราจะเห็นเลยครับ บรรดากลุ่มที่เป็นน้ำพริกแห้ง ๆ ทั้งหลายเนี่ย
อ่า
เต็มไปหมดเลยครับตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เขามาทำงานในเมืองไทยเนี่ย ตลาดหนึ่งที่ทำได้ก็คือกลุ่มน้ำพริกตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ คงต้องไปสำรวจตลาดกันก่อนนะครับไป
ใช่ครับ
ไปในชุมชนที่มีชาวเมียนมาอยู่แล้วเราจะได้เห็นเห็นพฤติกรรมของเขาเห็นรสนิยมของเขาแล้วก็ดูว่าสินค้าอะไรที่เราจะทำให้เขาได้ได้ซื้อได้หาได้นะฮะแล้วก็ถ้าแน่นอนถ้าสำเร็จตรงนี้โอกาสเปิดตลาดเมียนมาอีกแปดสิบเก้าสิบล้านคนก็จะเป็นโอกาสที่สดใสรออยู่ข้างหน้าด้วยใช่ไหมฮะ
คุณจิระเห็นไหมครับ มีอันหนึ่งนะครับในตลาดสินค้าเมียนมาที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ครับ
ที่ขายดีมาก ๆ เราซื้อโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย สินค้าตัวนั้นคือยาดม
อ๋อฮะฮะ
ที่เป็นกระปุกพลาสติกอะครับ
ฮะฮะฮะ
ดมเปิดมาหอมมากตรงนั้น นั่นคือตัวที่ขายดีมาก แล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ร้านค้าเอามาขาย
อืม
ก็คือมันสะท้อนภาพของพฤติกรรมคนเมียนมานั่นเองแหละครับว่าสินค้าที่อยู่ใน
ครับ
Top List สินค้าที่อยู่ในใจของเขา
ครับ
คืออะไรตรงนั้น
ครับ โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจนะฮะตลาดสินค้าเมียนมาในประเทศไทยเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะลืมไม่ได้นะฮะเป็นโอกาสที่จะเปิดตลาดสู่ตลาดที่ใหญ่ขึ้นที่ซ้ำไปถ้าเราสามารถประสบความสำเร็จสำหรับการขยายตลาดสินค้าเมียนมาในประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นการนำเข้ามาหรือว่าการผลิตสินค้าสนองความต้องการของเขาก็ตามนะฮะ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จิรวัฒน์ฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้กันใหม่นะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ประจำวันนี้นะครับมาพบกันใหม่ในช่วงบ่ายนะครับเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับวันนี้ผมจิระลาไปก่อนสวัสดีนะครับ